วันนี้ครัวบ้านย่าไทยจะมาทำหมูต้มซีอิ๊วกันค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะเมนูนี้ หลานก็จะบอกว่าคุณย่าทำให้ทานอีกหน่อย หลานชายจะชอบมากเลยค่ะ หมูต้มซีอิ๊ว แต่วันนี้เราจะใส่หมูสามชั้น แล้วก็เนื้อหมูแล้วมีปีกไก่ด้วยค่ะ มาเตรียมเครื่องทำกันเลยค่ะ เราจะโขลกพริกไทยนะคะ ใช้พริกไทยเป็นเม็ดนะคะ โขลกพอให้แตกๆอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กระเทียม แล้วก็รากผักชีลงไปโขลกค่ะ เมนูนี้ก็จะคล้ายๆทำพะโล้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่เครื่องพะโล้ เราจะใช้แค่สามเกลอแค่นี้เอง โขลกพอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปผัดนะคะ เมนูนี้เด็กๆชอบมากค่ะ หลานก็จะชอบให้คุณย่าทำให้ทาน โขลกได้ที่แล้วเดี๋ยวเรานำไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะผัดเครื่องให้หอม ผัดกระเทียมพริกไทยให้หอมค่ะ หลังจากที่เราผัดกระเทียมพริกไทยให้หอม อ่า มีกลิ่นหอมเล็กน้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูลงไปผัดเลยค่ะ วันนี้ใช้หมูสันนอก แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ลงไปผัดเลย แล้วก็จะมีปีกไก่ด้วยค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบทานอะไร เด็กๆก็จะเลือกทานเอาที่ชอบอะค่ะ พอเราผัดเข้าที่แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ ทำง่ายๆ ทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทานก็จะมีน้ำจิ้ม เอ่อ พริกเกลือ คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แก้เลี่ยนเนาะ แต่ว่าเด็กๆก็จะทานแบบนี้เลยค่ะ หรือเราจะนำไปใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังได้ค่ะ ใส่ปีกไก่ลงไปเลย เราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำน้ำซุป แล้วก็ใช้ปีกไก่หรือว่าหมูเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันได้ที่แล้วเดี๋ยวเรานำไปต้มเลยค่ะ ต้องผัดก่อนค่ะ ถ้าไม่ผัด จะไม่เหมือนแบบสูตรโบราณนะ นี่เราทำเป็นแบบโบราณทำค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลย ในระหว่างนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้หมูไก่ของเราปรุงรสเข้าไปเรียบร้อย เราถึงจะนำไปต้มค่ะ เมื่อเราผัดเข้าที่แล้วเราก็เตรียมใส่หม้อต้มเลยค่ะ ต้มให้เดือด หลังจากนั้นเราก็หรี่ไฟอ่อนๆ สักประมาณ สิบห้า นาทีก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เรียบร้อย ตุ๋นไว้สักสิบห้านาทีค่ะ พร้อมตักใส่จาน เสิร์ฟให้กับทุกคนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ